ถ้าผู้หญิงดื่มเหล้าจนได้ที่ พวกเธอจะพูดเสียงดังกว่าผู้ชายอีกนะ ไม่ใช่เพราะเมา แต่เป็นเพราะแอลกอฮอล์ทำให้พวกเธอได้ยินเสียงเบาลง เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมวงเหล้าชอบคุยกันเสียงดัง คุยกันเบาๆไม่ได้เหรอ เรื่องนี้ถ้าให้อธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ต้องบอกเลยว่าเหล้าที่ดื่มเข้าไปนั้นส่งผลกระทบกับการได้ยินเสียงที่เบาลง เหล่านักดื่มจึงเผลอพูดเสียงดังนั่นเอง แม้จะมีการศึกษาไม่มาก แต่มีหลายทฤษฎีของเรื่องนี้ที่น่าสนใจอย่างเช่น การดื่มเหล้าจนถึงระดับหนึ่ง แอลกอฮอล์จะส่งผลต่อสมองส่วนคอร์เทกซ์ที่คอยประมวลผลจากประสาทรับเสียงให้เกิดการหดตัวลง จึงทำให้เราได้ยินเสียงที่เบาลง และในบางครั้งการดื่มเหล้าที่มากเกินไปทำให้ความดันเลือดและระบบภายในได้รับผลกระทบจนทำให้หูอื้อไปชั่วขณะ เรื่องกินเหล้าแล้วได้ยินเสียงเบาลง เขายังพบอีกว่าผู้หญิงได้รับผลกระทบหนักกว่าผู้ชาย โดยมีการทดลองให้อาสาสมัครทั้งชายและหญิงดื่มแอลกอฮอล์จนถึงระดับ 0.03 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ และทดสอบการได้ยินเสียงโดยไล่ความถี่จากต่ำไปหาสูง ผลที่ได้พบว่าผู้หญิงที่ดื่มเหล้านั้น พวกเธอจะได้ยินเสียงลดลงเฉลี่ย 5-12 เดซิเบล ในขณะที่ผู้ชายลดลงเพียง 2-9 เดซิเบล ระดับเสียงปกติที่มนุษย์ได้ยินอยู่ที่ 75 เดซิเบล แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงที่เมามีโอกาสได้ยินเสียงเบาลงกว่าปกติ พวกเธอจึงเผลอพูดเสียงดังขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม หากดื่มเหล้ามากๆเป็นเวลานานๆ ก็มีสิทธิ์จะสูญเสียการได้ยินไปตลอดเลยก็ว่าได้ โดยมีงานวิจัยที่ประเทศอังกฤษที่ระบุว่าแอลกอฮอล์อาจสร้างความเสียหายต่อเซลล์ขนหูที่เรียกว่าสเตโรซิเลียที่อยู่ในหูชั้นในที่คอยแปลงคลื่นเสียงส่งต่อไปที่สมองให้เราได้ยิน ซึ่งหากเซลล์ขนหูส่วนนี้เสียหาย การได้ยินเสียงของเราจะลดลงไปแบบถาวรเลย ถ้าลดการดื่มลงได้ หรือเลิกดื่มเลยก็ดีนะครับ